พูดจาภาษาไทย
หืมดอกกุหลาบสีแดงเนี่ยหอมดีนะคะพี่หนู
เป็นกุหลาบที่คนขายเขาเพิ่งจะตัดมาใหม่ๆเมื่อเช้านี้เลยนะจ๊ะน้องขวัญ
เหรอคะแต่เรื่องนี้นะคะขวัญเคยอ่านเจอในหนังสือมาค่ะเขาบอกว่าดอกกุหลาบแดงถ้าเกิดเปรียบเทียบกับความรักแล้วเนี่ยจะหมายถึงความรักอันลึกซึ้งจริงจังจริงใจแต่ถ้าเกิดว่าเป็นดอกกุหลาบสีขาวนะคะจะหมายถึงความรักอันบริสุทธิ์ไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทนค่ะ
ใช่แล้วจ้ะ
และถ้านำดอกกุหลาบแดงกับดอกกุหลาบสีขาวมารวมกันแล้วเนี่ยจะหมายถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหรือสองเราเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ
เยี่ยมไปเลยจ้ะน้องขวัญน้องขวัญนี่เอาดอกไม้มาเปรียบเทียบกับความรักได้ในนามธรรมและรูปธรรมดีมากๆเลยนะจ๊ะ
แต่เอ๊ะรูปธรรมหมายถึงความรู้สึกนึกคิด
อะจำสับสนแล้วละจ้ะ คำว่ารูปธรรมหมายถึงสิ่งต่างๆที่รู้ได้ด้วยตา หู จมูก ลิ้น หรือสัมผัสจากกาย ได้แก่ สิ่งที่มีรูปมองเห็นได้ เสียงที่ได้ยิน ได้กลิ่น ที่จมูกรับรู้ได้ รสเปรี้ยวหวานมันเค็มที่ลิ้นรับรู้ และความร้อน เย็น นิ่ม หยาบ ละเอียด ที่กายรับรู้จากการสัมผัส รูปธรรมเป็นสิ่งที่ปรากฏจริง ซึ่งทำให้เกิดการรับรู้ได้ด้วยสัมผัสตามปกติของคน รูปธรรมตรงข้ามกับคำว่านามธรรม ซึ่งหมายถึงสิ่งที่รู้ได้ด้วยใจ แสดงออกให้เห็นอย่างเป็นจริงไม่ได้ เช่น ความรัก ความชัง ความซื่อสัตย์ ความคดโกง คุณธรรมเป็นนามธรรม เพราะเป็นความรู้สึกที่อยู่ในใจที่ไม่สามารถรู้ได้ หากไม่แสดงพฤติกรรมที่แสดงความรู้สึกนั้น เกียรติยศชื่อเสียงก็เป็นนามธรรมที่คนเราไม่สามารถมองเห็นได้ แต่ก็สามารถรับรู้ได้ด้วยความรู้สึกในใจ
ขวัญเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วค่ะพี่หนู รูปธรรมหมายถึงสิ่งที่สามารถรับรู้ได้ด้วยทางตา หู จมูก ลิ้น กาย อันได้แก่รูป รส กลิ่น เสียง และสิ่งที่สามารถสัมผัสได้ทางกายค่ะ ซึ่งตรงกันข้ามกับนามธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีรูป หมายความว่าไม่สามารถรับรู้ได้ด้วยทางตา หู จมูก ลิ้น กาย แต่สามารถรับรู้ได้เฉพาะทางใจเท่านั้นนะคะ
ถูกต้องแล้วจ้ะ และต่อไปนี้น้องขวัญก็ต้องใช้2คำนี้ให้ถูกต้องด้วยนะจ๊ะ
รับทราบค่ะ
มาช่วยพี่ตัดก้านกุหลาบกันดีกว่า
พูดจาภาษาไทย